เริ่มแล้วงานนาวีแฟร์ 2568 ณ นันทอุทยานสโมสรกองทัพเรือ 11-20 มิถุนายน จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันต้นที่ร้านแหนมปลากายจันคมปลากายทอดสีสันน่ารับทาน
เริ่ม แหนม
1 ชุด 2 ชิ้นราคา 40 บาท แหนมของเขาจะไม่เปรี้ยวมาก เนื้อเด้งหนึบหนาบต่อมากับร้านเนื้อย่างโคขุน2พี่น้อง เนื้อของเขามีทั้งแบบเนื้อล้วนแล้วก็หนานุ่ม ลูกชิ้นเอ็นเนื้อเขาก็มี
Wow!
ราดมาด้วยน้ำจิ้มรสเด็ด1ไม้ราคา 12 บาท เนื้อของเขาอร่อยเลย ต่อมากับร้านยำโคตรหมูสับเมนูยอดฮิตมากในช่วงนี้นี้ตั้มสั่งเป็นเมนูยำวุ้นเส้นน้ำปลาร้าเขาใส่หมูสับมาให้จุกจริง
เป็น วัน
กล่องเนี้ยราคา 60 บาท ความเลิศของร้านนี้คือเขาแยกน้ำยำมาให้ด้วย จะซื้อไปฝากคนที่บ้านก็ไม่มีเซ็งเขาให้หมูมาจุกจริง
แล้ว
น้ำยำรสชาติจัดจ้านมากับร้านข้าวหมกไก่ทอดหาดใหญ่
ต่อ
ข้าวหมกไก่สีเหลืองทอง กับไก่ทอดกรอบๆกล่องราคา
หนึ่ง
40 บาท ข้าวหมกไก่ของเขาอร่อยมาก ข้างๆกันเป็นร้านโรตีสายไหมสองพี่น้องอยุธยา ราคาเริ่มต้นที่ 40 บาท ต่อมากับร้านของทอด CP เขามีเมนูมาให้เลือกหลากหลายมาก
Wow.
แล้ว
แล้วไม้ละ 10 บาทเท่านั้น จริงๆร้านนี้คุ้มมาก ต่อมากับร้านเขียวหวานปลากายสอสิริชัย เขียวหวานปลากายถุงใหญ่ๆราคาเพียง 60 เท่านั้น มาที่ของหวานกันบ้าง กับร้านทาร์ตไข่ชายฉกรรจ์ ร้านนี้เขามีทั้งทาร์ตไข่ครัวซองพายกรอบ แล้วทุกชิ้นราคา 10 บาทเท่านั้น ทาร์ตไข่ของเขาหวานหอม แป้งทาร์ตกรอบอร่อย ต่อมากับร้านเมลอนวังหลางวันนี้ต้องมากินเมนูอะโวคาโดนมสดนะครับ1แก้วราคา
แต่วัน
55 บาท อะโวคาโดปั่นของเขาเนื้อเนียนละเอียดชาติหอมมันนัวมาก
รถ
นอกจากนี้ยังมีสินค้าโรงงาน UFC ก็นำผลไม้กระป๋องมาลดราคาแบบถูกมาก
อย่าง
แป้งตางูก็มีสินค้าราคาพิเศษ 1 แถม 1 ก็มีโกแก่ก็มีชุดสุดคุ้มให้ทุกคนช็อปกลับบ้าน
Wow!
แบน
ชุดชั้นในจินตนาก็มาลดกันกว่า 50% ซาบีน่าก็ขนมาในราคา 199 เท่านั้น ในงานยังมีเสื้อผ้ารองเท้าราคาถูกมาก ทุกร้านมาในราคาพิเศษมาก อย่างเสื้อกีฬา FBT เนี่ยเอามาขายที่ตัวละ 89 เท่านั้น ในงานยังมีสินค้าราคาถูกอีกมากมายถ้วยจานชามเขาก็มีใครเป็นสายเกมชิงรางวัลที่นี่เขาก็มีให้เล่นกันเหมือนกันนะครับ
นั้น และ
บอกเลยมางานเดียวคุ้ม ได้ทั้งของกินของใช้และความสนุกใครที่อยู่แถวพระราม
ส่วน
8 ก็เตรียมตัวให้พร้อมงานไลออนแฟร์
กับ
2568 เริ่ม 22 มิถุนายนนี้ ส่วนงานหน้าหมูตั้มจะไปที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ